ผจญภัยต่างแดน เฮ้ย คือผจญภัยดูแท้พ่อใหญ่ช่วงนี้ เฮ้ย ชุดเสาร์อาทิตย์ ปานงานราชการ แน่ วันเสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเลาะมื้อนี้ ไปเที่ยวน้ำตก หม่องนี้พิเศษกว่าหมู่ หม่องนี้สามารถลงเล่นน้ำได้ แล้วก็รถสามารถแล่นเข้าไปฮอดได้ โดยบ่ต้องย่างไกล เบิ่งบรรยากาศ ลมเย็นดีขนาดใด เบิ่งเอาโลดเนี่ย โอ้ย ได้ยินเสียงน้ำไหลน้ำตกนี่ก็มีแฮงหูแล้ว ให้คนฟังนำ <laughs> เฮ้ย เสียแต่บ่ได้เอาอุปกรณ์หากินมาพร้อมตัวมื้อนี้ บ่แหก็ด่าง บ่แหก็มอง มามือเปล่าก็กลับมือเปล่านี่ละ แต่ว่าบ่เปล่าดอกมื้อนี้ เตรียมอุปกรณ์เล่นน้ำมานำอยู่ ย่างไปเรื่อยๆ เอ้ย หาทำเลก่อนตอนแรกอะ ทำเลดีๆ ก็ซุมเกาหลีเขาจับจองสถานที่ไว้เบิดแล้ว ทั้งตั้งแคมป์ แม่ มาตามแผนที่ นี่แหละจุดมุ่งหมาย เบิ่งในรูปในแผนที่ก็เป็นจั่งซี้ละ หม่องสไลเดอร์หม่องเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ มันสิเป็นเพียงแผ่นกระดาน สามารถสไลด์ลงมาได้เลย โดดจ๊อดลงมาบวกนี่ โอ้ เบิ่งจากเทิงๆ นี่ ถ้าบ่อายเก๊กแถวนี้ก็สิว่าสิโซโล่ให้เบิ่งอยู่ดอก <laughs> เฮ้ย ได้ยินเสียงเวท เสียงผู้สาวเว้ย เฮ้ย ห่างไมค์ดีกว่า ไปเรื่อยๆ นะหม่องนี้ พู้น ธารน้ำสูงเด้ อยู่ภูเขาสูง ไหลลงมาเป็นขั้นเป็นขั้นพู้นน่ะ ย่างนี่บ่ต่ำกว่า 3 กิโล แต่ว่าย่างบ่ฮอดดอก ขี้คร้านกลับมาจูงเอารถวะ ขี่ไปเรื่อยๆ ฮอดหม่องใดเป็นตาจอดก็จอด <laughs> หม่องนี้น้ำใสเด้ โอ้ย หาเบิ่งปลาก่อนนะ ปลาก็มีหลายอยู่ดอก แต่ว่ามันแล่นลี้โขดหินเบิด มันเห็นคนมันก็ตื่น ฮอด ฮอด เห็นบ่ ปลาน้อย ปลาใหญ่ก็หายากอยู่ดอก ปลาใหญ่แถวนี้ เนี่ย แล้วก็มาฮอดจุดมุ่งหมาย หม่องสระน้ำมรกต <laughs> โอ้ย บรรยากาศดีแท้ๆ เดี๋ยวแปลงร่างคราวเดียว น่าน เห็นบ่ รวดเร็วทันใจ มึงสิสาธิตวิธีการมุดน้ำสู่เบิ่งเด้อครับเด้อ
เก่งตัว
น้ำใสๆ จั่งซี้ เอ้ย หม่องนี้ละ เออ โอ้โหตายๆๆๆเลิกๆๆๆมัน เข้าฟัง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 
โอ้ยท่วมหัว อุ้ย
โอ้ตายๆๆๆๆๆพ่อใหญ่ตายคัก <chuckles>
ห้าขวบมึงนี่ท่วมหัว
<chuckles> โอ้ยบ่สำรวจพื้นที่เป็นจั่งซั้นน่ะนั่นๆๆๆเข้าฟังเข้าฟังเข้าฟัง ตายๆๆๆๆโอ้ โอ้ยวิชาหากินวิชาเอาตัวรอดของเจ้านี่ สุดยอดอีหลี
ว่ายน้ำบ่เป็น
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่เบิ่งหนึ่ง
อย่าลองเด็ดขาด มึงนี่ท่วมหัวเด้อครับมึงนี่
ป๊าดโธ่ ลูกแม่น้ำห้วยทรายคักตัวนี้เจ้านี่
มึง
ไสหม้องใด
ท่วมหัวลิบเลย
ป๊าดโธ่
2 เมตร 3 เมตรพุ่นละ
ๆน้ำใสเหลียวลืมเบิ่งสังเกตเนาะล่ะเนาะ
น้ำเย็นตัวมึงนี่
โอ้ยหม้องน้ำเซาะหินเซาะลงไปเป็นบวกเป็นลางแม่งเลย
โอ้ย
เอาสิไปต่อ <laughs> แม่บ่หลับเนาะเจ้าหม้องหนึ่งอะน่ะ เออ เออเปลี่ยนหม้องใหม่ดิ หม้องนี้หม้องใดล่ะนี่ เบิ่งรอบข้างดู
บรรยากาศรวมๆ
เออ ฮั้วหม้องนั้นคือเป็นถ้ำดีแท้ ไปเข้าไปเบิ่งดูพ่อใหญ่
นี่เป็นถ้ำของพญานาคเลยครับเนี่ย
เฮ้ยอีหลีเดียวนี่ เฮ้ยระวัง งูใหญ่เด้อนั่นน่ะ
เข้ามาแล้วโอ้เป็นตาย้านออกไปก่อน
<laughs> โอ้ยรู้จักย้านอยู่ตั่วล่ะ
ครับ
เออ อ้าว เฮ้ยไปแล้วติ โอ้ยย้านคนเห็น ไปก่อน ฮอดจุดมุ่งหมายปลายทางแวะข้างทาง